ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 แล้วก็นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกคนนะคะก็สวัสดีในเช้าวันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2565 นะคะเช้าวันนี้นะคะเราก็จะเข้ามาเรียนในรายวิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรมนะคะในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะเราก็จะเข้ามาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 นะคะก็จะเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมรอบตัวนะคะเรื่องย่อยนะคะก็จะเป็นตำแหน่งระยะแล้วก็ทิศทางนะคะ ก่อนที่เราจะเข้ามาเรียนในเรื่องตำแหน่งระยะและก็ทิศทางนะคะคุณครูนงก็จะมี ใบงานให้ทำก่อนเรียนนะคะเป็นการเรียงตัวอักษรแต่ละข้อนะคะ เรียงใหม่นะคะเพื่อบอกว่ากระต่ายอยู่ตรงไหนของโต๊ะ แล้วหาคำศัพท์ที่ได้ในตารางอักษรปริศนานี้นะคะก็จะมีในข้อที่ 1 ข้อที่ 2 ข้อที่ 3 ข้อที่ 4 ข้อที่ 5 นะคะให้เรียง ตัวอักษรให้ถูกต้องนะคะในหน้าที่ 119 นะคะ เมื่อเราทำงานในหน้าที่ 119 เสร็จแล้วนะคะเราก็จะเข้ามาเรียนในเรื่องตำแหน่งระยะแล้วก็ทิศกันนะคะ คำว่าตำแหน่งระยะและก็ทิศนะคะก็คือสิ่งต่างๆนะคะที่อยู่รอบตัวเรานะคะจะตั้งอยู่ในตำแหน่งระยะทิศที่ต่างกันนะคะเรามาดูนะคะการบอกตำแหน่งระยะทิศนะคะคำว่าตำแหน่งนะคะก็จะเป็นการบอกที่อยู่ของสิ่งต่างๆนะคะว่าอยู่ที่ใดเช่น บน ล่าง หน้า หลัง ส่วนระยะนะคะเป็นการบอกความใกล้หรือไกลนะคะ ยกตัวอย่างนะคะเด็กสาธิตนะคะนั่งไกลจากไวท์บอร์ดเขามีสอนชี้ให้ด้วยนะคะเนี่ยนี่คือสาธิตนะคะนั่งไกลจากไวท์บอร์ดนะคะไวท์บอร์ดก็อยู่ตรงหน้าชั้นเรียนเห็นไหมคะไวท์บอร์ดตัวนี้ก็อยู่หน้าชั้นเรียนนะคะแล้วก็นารีนั่งติดกับแพรพลอยนะคะเนี่ยเด็กหญิงนารีนะคะก็จะติดกับแพรพลอยคนนี้นะคะแพรพลอยอยู่ใกล้กับลูกโลกนะคะเนี่ยแพรพลอยก็อยู่ใกล้กับลูกโลกนะคะอันนี้ก็คือ ตำแหน่งนะคะตำแหน่งใกล้หรือไกลนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูเรื่องทิศกันนะคะ ทิศก็จะเป็นการบอก การระบุตำแหน่งของสิ่งต่างๆเมื่อเปรียบเทียบกับตำแหน่งของดวงอาทิตย์นะคะ คนในสมัยก่อนก็จะสังเกตว่าตำแหน่งของดวงอาทิตย์ไม่ได้อยู่คงที่จึงเรียกด้านที่ดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นขอบฟ้าในตอนเช้าว่าทิศตะวันออกนะคะในช่วงเช้านะคะดวงอาทิตย์โผล่ขึ้นมาเราหันหน้าไปทางดวงอาทิตย์เขาก็จะเรียกว่าทางทิศตะวันออกนะคะเรียก ด้านดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าตอนเย็นว่าทิศตะวันตกนะคะเมื่อ ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้าเราหันลงไปทางดวงอาทิตย์ เขา รับขอบฟ้าลงไปเขาก็จะเรียกว่าทิศตะวันตกนะคะ แล้วก็นำหลักสังเกตดวงอาทิตย์มาใช้กำหนดทิศได้ดังนี้นะคะ ในตัวอย่างนี้นะคะบอกว่าเมื่อต้นกล้ายืนกางแขนและหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์ในตอนเช้านะคะเนี่ยเขาหันหน้าไปหาดวงอาทิตย์ในตอนเช้าเวลาดวงอาทิตย์ขึ้นนะคะ ด้านซ้ายมือก็คือทิศเหนือนะคะ ด้านที่ดวงอาทิตย์ขึ้นเรียกว่าทิศตะวันออกนะคะ แล้วก็ด้านหลังก็คือทิศตะวันตกนะคะ ส่วนด้านขวามือก็คือทิศใต้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของทิศนะคะ ทีนี้เรามาดูความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะแล้วก็ทิศกันนะคะ ในความสัมพันธ์ ของตำแหน่งระยะแล้วก็ทิศนะคะ ตำแหน่งระยะและทิศของสิ่งต่างๆนะคะ ก็จะทำให้เรารู้ว่าสิ่งนั้นตั้งอยู่ที่ใด ความสัมพันธ์ของตำแหน่งระยะทิศของสิ่งต่างๆ ก็จะเป็น สิ่งแวดล้อมรอบตัวเรานะคะ ที่มีผลต่อการดำเนินชีวิตของเราด้วยนะคะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ นี่ในภาพนี้นะคะ ในการสร้างที่อยู่อาศัยนะคะ ไม่นิยมสร้างบ้านให้หน้าบ้านอยู่ทางทิศตะวันตก เพราะจะได้รับแสงแดดมากในช่วงบ่าย ทำให้ ร้อนอบอ้าวนะคะ ก็ในชุมชนส่วนใหญ่นะคะ ก็จะตั้งอยู่ในบริเวณที่ราบ เพราะสามารถเดินทางได้สะดวกนะคะ ในชุมชนส่วนใหญ่ก็จะอยู่ใกล้แหล่งน้ำเพื่อสะดวกในการนำ น้ำมาใช้นะคะ ส่วนมากนะคะ เมื่อเราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับระยะทิศทางของสิ่งต่างๆนะคะ แล้วคุณครูนงก็จะมีงานให้ทำนะคะ ในหน้าที่ 123 นะคะ ก็จะเป็นดูภาพแล้วระบุความสัมพันธ์ของสิ่ง ของตำแหน่งนะคะ ระยะแล้วก็ทิศของสิ่งต่างๆในภาพมา 5 ข้อนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างนะคะ สมมุติว่า บ้านของแตงอยู่ระหว่าง ตรงไหนกับตรงไหนนะคะ แล้วก็ บ้านของฝนอยู่ระหว่าง ตำแหน่งอะไรบ้างนะคะ ในบ้านของฝนอยู่ใกล้กับอะไรนะคะ เราก็เขียนลงไปอย่างนี้นะคะ บ้านต้นอยู่ใกล้กับสถานที่ไหน เราก็เขียนลงไปนะคะ อันนี้ ก็คืองานให้ทำในหน้าที่ 123 นะคะ ก็ขอให้ทุกคนตั้งใจทำงานนะคะ ทำงานให้เสร็จแล้วก็จะได้นำมาส่งคุณครูนะคะ ช่วงนี้ก็ให้ทุกคนนะคะอ่านหนังสือด้วยนะคะ เพราะว่าใกล้จะสอบกลางภาคแล้วนะคะ ก็ข้อสอบคุณครูนงก็จะนำเนื้อหาที่เราเรียนมานั่นแหละค่ะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 นะคะ มาออกข้อสอบนะคะ ก็จะมีอยู่ด้วยกัน 20 ข้อ 20 คะแนนนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ตั้งใจอ่านหนังสือนะคะ แล้วก็มีความสุขในการเรียนนะคะ ออนไลน์ในครั้งนี้นะคะ แล้วช่วงนี้ก็ขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะคะ โควิดก็กำลังระบาดอีกแล้วนะคะ ทางโรงเรียนของเราก็เลยได้จัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์นะคะ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในการเรียน วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ